สวัสดีค่ะ มาพบกับมา เอ้ยอะไรนะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วอยู่กับพี่โดนแล้วก็หนิงนะคะ กับรายการไปดูเอ็น
วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้นะครับ
คือ DOD 8P ค่ะ
อันดับแรกนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ ground sheet นะครับ เป็น ground sheet ตัวนอกขนาด4 คูณ 4 เมตรนะครับ เราซื้อมา
วันนี้เราก็จะมากาง DOD 8P ให้ดูกันนะคะ ซึ่ง ground sheet ที่ใช้มันไม่ตรงรุ่นนะคะ ขนาด 4x4 เมตรค่ะ
ตัวรัดด้วยนะครับ
เขาก็มีสายรัดให้ด้วยนะคะ เราก็ค่อยๆคลี่ตัวเต็นท์ออกมาค่ะ
อันนี้คือสมอแล้วก็เสานะครับ
เราก็แยกสมอเสาแล้วก็ flysheet ออกไปก่อนค่ะ
อันนี้คือ flysheet
กาง inner ก่อนนะคะ มันจะมีทั้งหมด 8 มุม แล้วก็กางออกไปเลยค่ะ 8 มุมแบบนี้นะคะ ซึ่งมันจะมีสัญลักษณ์บอกไว้ว่าตรงประตูคือเป็นเชือกสีแดงนะคะ
เรามีตัวที่
ส่วนสมอบกนะคะ เราก็ใช้ตัวที่เราซื้อไว้ต่างหากค่ะ
เรา ซื้อไว้เป็น นอก
มันก็จะใหญ่แล้วก็ยาวกว่านะคะ
ปิ้ง ก็ตอกไป
แล้วก็มาต่อเข้ากับเชือกแบบนี้นะคะ ทั้ง 8 มุมเลย
แดงนี่คือ
ค่ะอย่างที่บอกไว้ว่าสีแดงตรงนี้เป็นประตูทางเข้า
ทางเข้าสองอัน
จากนั้นค่ะเราก็เอา flysheet นะคะ
ตัว flysheet เขาจะ
มากางออกแบบนี้ให้ครบทั้ง 8 มุม แล้วก็เอาเชือกนะคะคล้องกับสมอบกไว้แบบนี้ค่ะ
เอา ไปคล้อง
พอกาง flysheet เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มการต่อเสากลางเลยค่ะ ต่อง่ายมากเลยนะคะ พอต่อเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะหามุมด้านในนะคะ ที่มันจะเป็นเหมือนหมวกค่ะ
เราก็จะหาฮูตัวนี้นะครับ ให้เจอระหว่าง inner กับอันนี้แล้วก็เอาเสาเข้ามา
ซึ่งตัว flysheet แล้วก็ตัว inner นะคะ มันจะมีมุมก็เอาเสากลางทิ่มเข้าไปแบบนี้ค่ะ ตรงกลางมันจะมีจุด mark ให้นะคะ เราก็วางที่ตำแหน่งจุด mark ได้เลย เสร็จแล้วนี่ใหญ่มากเลยค่ะ
เรียบร้อย
ซึ่งเราจะมีประตูสองฝั่งนะคะ แล้วก็ด้านหน้าจะมี awning แบบนี้ กว้างสุดๆเลยค่ะ กว้างจนสามารถวางเตียงขนาด 5 ฟุตได้เลยค่ะ และข้างๆนะคะ ยังเหลือพื้นที่ใช้สอยให้เราได้วางของอีกเยอะเลยค่ะ ส่วนวิธีเก็บก็ง่ายมากเลยนะคะ ดึงเสากลางออกมาพับ flysheet ground sheet แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง nnnd และเพจไปดูเอ็นไปดูหนิงด้วยนะคะ